โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหรือจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้อง ซี เอฟ ซี โดยมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องเมย์นะ กำลังสิเตรียมไปอ่า พู้นแหละ อ่าตลาดหลักแปดโดย ก็ไปกับทางน้องหมวยและก็น้องมายโดยไปสามคนสามสาวเลยโดย อ่ะก็มีทางแม่เปียนและพ่อแซนดี้ได้ให้น้องเมย์เป็นสะพานบุญให้เนาะ อ่าเพิ่นได้ฝากเงินอ่า สองร้อยดอลก็ประมาณสี่ล้านโดยสี่ล้านปลายให้ทางน้องเมย์ก็หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสน ให้ทางน้องหมวยสามล้านหนึ่งแสน อีกปลายมันก็พากันไปกินข้าวเปียกเนาะโดย น้องเมย์ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อทั้งพ่อและแม่ที่ให้น้องเมย์เป็นสะพานบุญให้ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อและแม่หลายๆให้พ่อกับแม่อ่ะอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนโดยบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้หายพยาธิโรคาโดยก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อกับแม่อีกครั้งที่ให้น้องเมย์มีงานทำเนาะ โดยอ่ะมีแต่ว่าฝากติดตามเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาโดยก็พู้นแหละไปฮอดตลาดหลักแปดเนาะสิ อ่ะ อ่ะเปิดภาพมาโดยสบายดีทางน้องหมวย
โดยสบายดีอีกเทื่อเด้อ อีกรอบ
<laughs> มื้อนี้มากับคนงามสามคน ไป เลือกเบิ่งเนาะ ให้ทางน้องไม้กองให้ อุ๊ย ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้ว
เด็ก เด็กหนึ่งเด็กหนึ่ง
นี่
ขอเอาขอไปขอมาได้เจ็ดสิบ
นี่อยู่ข้างทั้งนี้
ดี ซึ่งเป็นภาษาที่เรียนกัน
ธรรมดา
นี่นะ มึงเอาไปเป็นยังไงอยู่นะ อืม อืม
เบิ่งดู มาว่าใคร พี่เป็นจะมาบ่ อย่างนี้ เขาว่า ว่าไม่กล่องมานำเถื่อเนาะ นี่นะ
สามสิบแปดเออ เบอร์สามสิบแปดเนาะ
ว่าเขาเพิ่นมามีกล่องมานำ
เบอร์
อืม
นี่เสือแบบนี้ได้งาม
เขาเฮียนได้เดี๋ยวนี้ ยังงาม มันคิดแบบสีหยัง
ขึ้นสุดเลย
อืม
ราคา
มีตีนมีผืนนะ
เออไปตีในต่างหากบ่
บ่อะไรเป็น อะไรเป็นพื้นเลยก็ได้นะ
อ๋อแล้วเป็นพื้นเลยพื้นเท่าใด
พื้นหนึ่งแสนเศร้ารวมกัน
พื้นหนึ่งแสนซาว
รวม สองพื้น เจ๋งแน่คอยเขาเบิ่งยูทูบนำอยู่
อืม
เออเอาสีได้ลงเอาสีเอาสี
บ่อนเพิ่นเคยมาซื้อ
นี่เด้
สี่หนึ่งสอง
สินนี่สิเอาสี ตีนแบบสีเนาะ
สอง
มันเป็นคนละสีเห็นนะเสื้อขาวในการสั่นแขนยาว ใครจะเลาะหาอาหารเห็นเนาะ
คือเดียวหน่อยเด้อ
พอดีโตอยู่
สิเนาะ สีค่ะ
มีแต่เอาไปตัดเอา นี่หมวยเสื้อนี่งาม
รักนี่ก็ได้เป็นแบบตัดเอา
อืม
เสื้อขาวได้เอาเป็นสัตว์แขนยาว
แขนยาวสองแขนสั้นสาม
คือสั่งดีจัง
เบอร์หยังสามแปดบอก
เป็นเป็น
ไปจะบอก
ได้
ลองดู อย่ามันบ่นะจะ นี่หมวยงาม อืม เสื้อแขนสั้น
บ่ของมันใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ
สีเดียวบ่ลูกสินบ่เอาต่างเลยบ่มันจะขึ้นหลายผืน
ใช่บ่ได้
มันจะขึ้นหลายผืนนะ
อืม แก้บ่ได้
สีเดียว
อืม
บ่เห็นอัน
ตัวนี้เสื้องามมันอยู่
บ่เห็นเสาบุญเดี๋ยวนี้เนาะใน
บ่
YouTube ค่ะ
เออ
ตีนน้อยเอาบ่ลูกเจ้าไปตีนใหญ่มาเลย
เอา
จริงอ่ะ
ซุปใส่เลือกมา
บ่เกิด
ซุปใส่แล้ว
นะ เดี๋ยวจะสิ กูเจ้าเรียนจบแล้ว
ปิดกระเพง ฮะ
จะเอาเอาเบอร์เดียวกันบอกเสือขาว
เอาเบอร์เดียวกันอันนี้เบอร์หยัง
มันมีอันนั้นคันคันคันยันน้อยๆจะต้องเอาเบอร์สี่สิบมันตัวหนึ่งเครื่องมันปีเด้
นี่
เบอร์สามสิบแปด
อันนี้สามสิบแปดมันคือว่าใหญ่เติบ
เอาสามสิบแปดนั่นแหละเนาะ
แต่เขาจะเด็ดมันเลยบอก เพราะว่า
สิบแปดกับสามสิบเก้าเลยเป็นสามร้อย
ลองดูตัวนี้คันตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้มันใหญ่แล้ว
เอาสามสิบแปดเลย
ยันว่าเราอยากใส่เนี่ย
หรือว่าจะ เอาเบอร์หยัง
สามสามแปด
อืม
จะเปิดใส่เป็นแบบตัวใหญ่เนาะ
อืม
มันใหญ่โพดเลยตัวนี้ได้บอก
ที่ไหนก็ได้นี่สามสิบหกเนี่ยพอดีเลย
ตัวนี้สามหก นั่นแหละคอยว่ายันมันใหญ่โพดนะ
แม่มันเป็น
เจ้าสามหกบอก
สามหกเลย
เมื่อกี้นี่คือใหญ่ๆโพดต่อเสียวจะเอาแปดมาเลยบอก
โอ้มันนี่ดิ เสือนี่มันใหญ่
แม่ใหญ่มัน เอาเฮ็ดค่ะเอา
สามสิบหกมันพอดี
อืม
เอาอย่างละสาม ที่เขาอันแข่งคนมามันเปื้อนนะ
แม่น
ซักเพื่อสิแห้งแล้วมันใหญ่
ก็ได้สิทธิ์หนึ่งเนาะก็ได้ใช้มาสิทธิ์หนึ่งนะคะ
เป็นอย่างนี้
มันกี่ล่าจะเข้าไปใส่คนจิตหกวันงามคนตื่นยันว่ามันผู้ใหญ่
เบิ่งตัวนี้สิอันสี่สิบ อืม
ตัวนี้แหละจ้ะเอาแบบนี้
ไปจับมาเลยกัน
จะไป
สามเจ็ดอันนี้
แต่มันมันยัง
เอาสามเก้าตัวจะใส่นะ
นี่สี่สิบ
แต่สามเก้าแล้วลูก
สามเก้านั่นงาม เกิดแบบตัวเจ้าลองใส่นะ เหมาะกับผู้หญิงเหมาะกับเจ้า
นี่เขาก็มาสดๆร้อนๆฝุ่นยังบ่จับอัน
อืม
เอาล่ะ
เดี๋ยวแกะจากธงใหม่ๆเนาะ
บ่แล้วเขาก็เอามาเลย
อ๋อ
พอดีเลย
พอดี
มันบ่ได้ตัวนี้ไว้ว่าใส่เกิบผู้ชาย
<laughs>
เลยเกือบกัน พอดีเลยมีตัวนี้
ลองเลยงามก็งาม
งามงามหมวย งามเป็นสีขาว สีดำนี่ผิดระเบียบบ่
ได้เบิดทรงสิน
อืมได้หมด
ต้องสีขาวดำได้
อ๋อ
แบบนี้ลูกบ่มักบ่แบบสีขาวนี่ดิ
ตัวนี้ก็งามเด้นี่
เอาคู่เดียวบ่หรือมักสีนี้มักสีนี้ก็พอได้
นี่ตัวนี้ก็งามตัวนี้
เอาสองเลย
คันได้พอได้ก็เอา
อืมเอาโลด
เนาะ
เปลี่ยนเด้
คันเกิดมันต้องได้เปลี่ยนได้ลูก
เอาแต่คู่เดียวเพราะว่าเพื่อซักเพื่อสิแห้งอีกเนาะ
เอาลง เอาลงดอกลงเดิน
อืม สีนี้ก็มีได้อลูก คันอยากเปลี่ยนลงเดิม สีนี้ก็มี
ลงมาเอาเบอร์สามเก้ากับสี่สิบ
ครบจบ ทีเดียวเลย
เออ รองเท้านี่
กระเป๋าได้เอาบ่
กระเป๋าเอาไหมเลือกเอาไหม
มันจะมีตัวหมักอยู่บ่ บ่มักเอามา
กระเป๋าผ้ายหางาม เอากระเป๋านี่บ่
แบบนี้บ่ แบบนี้ สอบบ่
บ่มีเนาะสิจ้างโต๊ะโต๊ะหัวก็พอ
อันนี้เนาะ
เออ
เอาบ่
นี่งามนี่
งาม
พายสบาย
ตัวนี้แหละ
เท่าใดนี่
ที่เกียมนี่แหละ
โดย
แสนสามสิบ
สีเขียว แสนสามสิบ
สีเขียว
สีเขียวคือกันกับคน <laughs>
ที่เกียมนี่สามสิบ
บ่มักมีคู่เท่าใด
เจ้าบ่มี หกสิบห้าพันหรอก ยืมความของเรา มีสายแถม
มีสายแถมข้างในเด้อ
เพิ่มก็เลือกรถลูกเรื่องในเกมบินให้ดูเลย
อัน
เลือกรถ กระเป๋าก็อยากได้เติมก็เลือกอีก
มันก็พักบ่มันก็อันตุ่มยาว
ตัวนี้ตัวเพิ่นฮ้อนี่
อืม
ตัวนี้ยังบ่ทันฮ้อ
มีแปดสิบ
สองร้อยนะ
อยู่หน้าแล้วนี่น่ะมีแปดสิบ
ปีจะไหนใส่ผิดอะไร
นี่แต่แบบนี้เลยดี
เออเออเออ เออสองร้อย
อืม แบบนี้แหละ
เออสองสองร้อยคือกันอันนี้น่ะ
อืม เอาตัวใดหมวยเลือกเอาไหม
อันนี้เนาะ
เออ
พอดีอยู่บ่หรือว่า
อันสิบหัว
สิบหัว
บ่พอ
เอาอีกไหม เอาตัวใด
สิบหัวบ่พอ
เอาสองโลเนาะ
เอาอีก
เพื่อ
สองโลพอดี
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็สองร้อย
อันนี้ มันจังยาวเห็นไหม
เออแม่น
แม่น
โอเขียนเขียน
บิ๊กด้วยล่ะ
บิกไหมเอาไหม แบบบรรทัดนี่เด้ซะเอ้า
อืมแล้วตัวนี้เขียนง่าย
บิกสอ
อืม
สอสี
ไม่หมักเป็น
อืม
อ๋อโอเค เขียนมา
เพิ่นเลือก บิก ปึ้ม สอ เข้าโรงเรียน
ต้องเอา
นี่ตัวนี้เขียนง่าย
บ่ทันได้ได้สิแต่ว่าเอาค่านี้ได้แม่ไปให้
และ
เอาเป็นหนังมันจะคือกัน
เป็น
แม่นแม่นแม่น มีแต่เจ้ามาเอานำแม่นี่ก็ได้แม่ใช้แม่ให้
ได้แล้วบ่
ไว้เบิ่งดูกัน
อืม
อันนี้แหละต่างหากบอกคนหา
แม่นแม่นคนละห้า เจ้าหน่อยให้เขียนบิลให้คือกัน
อืม
สามสิบสามสิบพันคือ สองสี่หกหกหนึ่ง สี่ หนึ่งล้าน
นี่ถ้าเพิ่นหยิบแล้วไปแล้วสองมื้อเนาะเพิ่นก็จะมาเอาในร้านเพิ่น
สองมื้อสองมื้อ คันมีเบอร์โทรก็เอาเบอร์โทรแม่นก็ได้ เจ้าได้บัดแล้วเราแล้วแล้วโทรหามาเอา
เอาเบอร์โทรให้
หรือว่าจากมาบ่เอาก็ได้ อันรวมทั้งค่าเน็ตบ่เข้าไล่ค่านั้นเนาะ
เออ
พอดีล้านหนึ่งแสนสิบพันกีบเอาแต่เออหนึ่งล้านหนึ่งแสนว่าล้านหกแสนเอาสิบพันกีบเอาแต่ล้านหกก็ได้
อืม เอาแต่ล้านหก
อืม เออ ล้านหกแสนสิบพันกีบ ไล่คืนก่อน สองแสนสิบสามสิบ แสนสาวกระเป๋า เกือบ สามแสนหกกระเป๋า เกือบครบเลยลูก คือว่าค่าสินจ่ายเรียบร้อยมีแต่มาเอาอย่างเดียวเด้อ
ล้าน หกแสนสิบพัน
ล้านหกแสนสิบพันกีบ เออสิบพันมันเป็นค่าสินเลยเนาะมันก็ลดบ่ได้เลยเนาะค่าหยิบสินสองสองแสนสิบ
อืม
<laughs> แม่ลืมว่าของแม่ เคยถ่าย
ปึ้มนี่ได้สอนหลายนำกันแล้วบ่หรือว่า
บ่
บ่อะไรต่างหากจักหน่อยเราไล่ให้ติอะ เขียนแล้วบิลค่ะ อะไรมาบิลนำข่อยนี่เพราะว่าเราต้องรายงานแน่นอน
โอ้ค่ะ
แม่นเด้อะ เขียนบิลให้เรา
เบิ่งเกิบงาม
สอง อันนี้สอง โอ้ยเจ้าข่อยเมื่อข่อยบ่เห็นเนาะ
กระทงนำ
จับเสื้อขาวมาดูลูก
จับเสื้อขาว
ตามนี่แต่สีนะ
เสื้อขาว
อยู่ในถุงดอก
เห็นบ่นี่เลย
เออสิ้นป้าแหละ เพราะว่าต้องยิบเด้ อ่า
เออลืมเลยนะคะ
ครบโตครบเนาะยังแต่สิทธิ์มาเอา
ไม่ได้จ่ายเงินเนาะ
อันใบใบบินนี่เอาไปนำบ่ หรือใบใด
อันนี้ซาแต่เก่าแล้วมันคือเติร์อยากเอาไปแหละ
อ๋อ
บางแต่แบบแบบคือเติร์รายงานอย่างนี้
อืม
แม่นทว่าโลก
อืมได้ยังเอาไป
เคยเคยจดให้ก็สิว่า
หนึ่งล้านหกแสนสิบพัน
แม่น แล่นไปหาถุงงามให้ได้ค่ะ อืมล้านหกก็ได้อะ
ล้านหนึ่ง
สิบพันก็จะ
สิบพันบ่
โอ้
มันเอามาซื้อน้ำมัน
ได้อยากได้หยังมาใช้บริการได้
ได้
ได้ ได้ยังแต่นำเราน่ะได้เด้อลูกเด้อ
โดยโดย
เอาแล้วบ่เครื่องไว้แต่สิ่ง
แท็กสินพอ
บอกเขียนเลย ก็สิ
สองแสนซาวห้าบ่
เอาเข้ามาแล้วบ่มันถึงเอาจบครบก่อนเดียวโลดสบาย เจ้าเฮ็ดเวียกนำมันนี่บ่บ่ มันประมาณเรา เฮ็ดเวียกบ่อนเรานี่บ่
บ่
เออบ่ได้
อืม
ไอ้อะไรเจ้าอันนั่งอันนี้ก็ไปเฮ็ด YouTube นำกันแล้ว
น้อย
เฮ็ดเต้นเฮ็ดหยังนำเลยเด้อ
อืม
แท็กซี่เนาะ
เออ
แท็กสินพาไปแท็กสินไป
แม่นแท็กซี่
สามโตแน่นอน
นี่ก็ได้
ชอบหา คนเก่า คือว่าเพิ่นกินอิ่มแล้ว
เพิ่นแท็ก <laughs> เอวเพิ่นบางทีก็หลุดบางทีก็ขึ้น
เฮ็ดสองเกาะให้เลยเราเฮ็ดสองเกาะ
เอาสอง
เกาะห้าบ่ เอาสะหกเลยสะหา
ในโซหะมันอยากติดแดง
เอาสะหกเนาะอันนั้นเกาะนอกเกาะใน
เอาสองคอโลด
อืมสะหก
โซหะครึ่งนะ
อืม อืม เนี่ยไปสะหา ถึงเนาะ
อืม
ได้ยัง ก้น
ซื้ออยู่นี่แล้วก็ตัดนี่เลย
เอาโทรศัพท์ออกก็ได้จับโทรศัพท์เจ้า
จะได้เห็นว่าถ่ายโต้
เออ ดูตัวนั้นเดินนะฮะ
ถ่ายคือมาโต้แท้เปล่าวะ
อืม
คือลงกระโปรง
สามสามครึ่งนะ
เบอร์สามสี่เลย
เออเอาสามสี่เลย
เป็นคนงามเลยงาม
เออ
เอาเผื่อไว้
ก็ใหญ่ได้เล็กน้อย
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่เขาตุ้ยเนาะ
ถ่ายโต้นคือสามสี่เนาะ
อืมอืม
สามหกน่ะเพื่อเป็นนางงามเลยได้น้องเมย์เอ้ย
ยาวเด้อล่ะ
เอายาวๆ
เอายังๆเอาลำๆเราปี
สามสิบเอ็ดเนี่ยนะ
เออ
ยังเคินเนี่ยค่ะสามสองเลยนะแต่ข่อยยังสามสามพอ
ใส่สิ้นยาวงาม
เอาสามสองให้เราลูกเอาสามได้ลูกเอาลงอีกเอามา
คนเบิดสูงเนาะ
เอาเอาสามสองให้เราซะมัน
ทำนี่บ่เอายื่นขึ้น
เอาสามสอง
อยากเคินในปีสามนั้นนะสามสองเลยก็ได้
สามสองบ่
สามสองบ่
คันคันซ้ำนี่แหละสามสิบเอ็ดนี่
เดี๋ยวสามสามสองเนาะ
อืม สามสามสองพอดี
สามสองหั้นงาม
อ่า
อืม
สามสองเลย
สามสอง
ย่างโพดย่างคือนกกระย่างขาวให้กัน
อีหลี คนนั้นสูงใส่
สามสองเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเด้อสาม
เออเออ
โดยสาม
สอง
ใส่สิ้น
สอง
ปิดบอกเขียนเนี่ย
สั้นหั้นบ่งาม
อ่า
งามเออ
ไม้อะไรเหี้ย
ส่ำนั้นแหละงาม
ข่อยคือดอกของสาวดอกเป็นเลข
อ๋อ
อ้าตัวสีงามเนาะสินใหม่
อืม
มาคือ
เนาะ
แม่น
พอดีจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว
ป๊าด ก็แม่นลืมได้นี่นะ
อืม
ถือถือเอาถุง
เอ๊
<laughs>
เดี๋ยวไปฟ้าจะได้นับกันกันเลยนะคะ
แม่นโดย
ไงเด้อ
โดยโดยวันพฤหัสนัดมาเอา เสื้อวันนี้ส่งเสื้อ
แล้วไปก่อนไหม
ฮะพาทางน้องไว้ออกมาแต่อันนั้นเนาะ
อืม
ซื้ออันเครื่องเข้าโรงเรียนแล้วก็สิพาเพิ่นมาเลาะซื้อส่งเสื้อธรรมดานี่แหละ
อืม
เด้นี่
งามเด้อนะ
บ่
ใส่
ได้หนุ่มเบอร์หยังหาเด็บบ่
อืม แม่นบ่ ค่าเน็ต
เด้ตัวนี้เบอร์ เอส ให้
นี่ค่ะเน็ตนี่งาม
งามเด้คือ
โตเท่าใดนี่เอื้อย
แสนเจ็ดสิบห้า
แสนเจ็ดสิบห้าลดบ่ได้บ่
เบิ่งแอวเพิ่นเออพอดีแหละเบอร์นี่แหละเบอร์ได้อยู่เด้หน้าแต่งก็มี
นี่บัดนี้ก็งามบัดนี้
เดี๋ยวแหละมีหน้าแต่งหน้าเด็บ
จับตัว
อืม หาเลือกเอาหาเลือก
สีตัวนี้แหละสีสดใสมันบ่เลือกเสื้อใส่กับเสื้อตัวใดก็ได้เอาแสนเจ็ดสิบก็ได้รุ่นให้เสื้อได้สละ
อืม เบิ่งเสือเลยเนาะ
เสื้อเด้ซะ
เอาแขนยาวก็มีมันตัดอืมมันแบบว่ามีตัวเป็นแม่ลูกนี่ก็งาม
แขนยาวแขนสั้นก็มี
มาใหม่คือว่าเอาโปโลนี่บ่มันนุ่งบ่เกิน
เออตัวนี้แหละงาม
นี่โปโลนี่ขายดีดีรุ่นสำถึงเจ้านุ่งค่ะ
แต่สองยาวโพด
ครับ ให้สองยาวโพดตัวนี้นะเอาไอ้รุ่นให้แสนหนึ่งก็ได้
แสนหนึ่ง
สีเทานี่ก็งามนะ
เออคือได้ใส่
อืมเนาะ
อืมเทากับยีนนี่มันเข้ากัน
เออเดี๋ยว
เอาตัวนี้นะอันนี้ไอ้รุ่นให้แสนหนึ่งอันนี้ลดให้แสนเจ็ดเด้อ
โดยโดย
จื่อเพิ่น
ฮะ
บ่เคยเห็นเป็นไร
จื่อ
บ่เขาเคยมาซื้อบ่
เออมื้อก่อนนี่มาซื้อแม่นบ่
เออ
ลาคนคือคน พอดีสองแสนเจ็ดสิบ
พอดีสอง สองแสนเจ็ดสิบ
แขนยาวบ่เอาเนาะแขนยาว
บ่เอาบ่
แขนยาวบ่เอาบ่ละเด้อดเบิ่งก่อนก็ได้เบิ่งเอ้ยสิให้จับเอ้ยรุ่นให้แสนสี่ก็ได้ มีสีนี่งามแล้วก็สีดำใส่อันคลุมไปกับอันเสื้อขาวอันเดล่ะมันหนาได้จับเบิ่งอืมเอานะแม่เอ้ยรุ่นให้แสนสี่เอาส่งเอาเสื้อนำแล้วเอ้ยรุ่นให้ปกติก็ได้แต่แสนห้าสิบห้า
โตบ่
เอ้ยรุ่นให้แสนสี่สิบแสนสี่สิบอืมเอาบ่สำขึ้นเลย <laughs> ไม่หนาก็ได้เลยคันมาบ่มื้อนี้เด็กคันทรงนี่ก็แสนหกคันทรงนี้นะตัวนี้เป็นงานปัก
อ่ะ
เฮ้ยมาหาเอื้อยแม่น
โอ้ยขอบใจ
เออ
อ่ะโดยกะซื้อเครื่องเนาะเสื้อขาว เสื้อขาวกับสิ้นกับเกิบเนาะรวมทั้งหมดก็หนึ่งล้านหกแสนสิบพันแต่เพิ่นลดให้ล้านหกแสนเนาะ
แม่
แม่น
นี่เนาะ
อันนี้ปึ้มกับบิกกับซอกับซอสีรวมทั้งหมดก็สองแสนสองห้าพันแล้วก็ซื้อเครื่อง
ซื้อเสื้อกับส้ง
ซื้อเสื้อธรรมดากับส้งก็พอดีสองแสนเจ็ดสิบ
แม่น
รวมทั้งหมดก็เท่าใดลืมแล้วเด้
<laughs>
โอ้ยลบเนาะลบออกพอดียังเหลืออยู่ประมาณเก้าแสน
เก้าสิบห้าพัน
พัน
แม่น
ยังเหลือเงินเก้าแสนเก้าสิบห้าพันเพราะว่าเครื่องมันแพงเพราะว่าโตโตหนึ่งน่ะแสนแสนเท่าใดเกาะ
แพง
แสนปลายขึ้นไป
แสนปลายขึ้นไป
แสนอันที่รวมทั้งถึงทั้งสิบพอดีอันสองแสนเท่าไหร่สองแสนเจ็ดสิบเนาะ
สองแสนเจ็ดสิบเสื้อธรรมดากับส้งธรรมดาหั้นนะ
แม่น
เสื้อขาวเสื้อขาวกับสิ้นนี่น่ะโตโตเท่าใดเกาะ
สองแสนเอ๊ะแสนปลายแสนเจ็ดบ่ตัวหนึ่ง
แสนเจ็ด
แม่นแสนเจ็ดสิบ
กระเป๋าอีกอึกกกระเป๋าจะเอาอะไร
ได้เอาแล้ว
กระเป๋าหาโตเท่าใดอุ๊ยกระเป๋าโตอีกแหละ
กระเป๋าอันเท่าใดก็
สองแสนซาวห้านี่แหละสองเอ้ยสองแสนเจ็ดสิบคือกัน
หึ บ่ว่ากระเป๋าสองแสนเจ็ดสิบ
แสนแสนปลาย
แสนปลายติ
ไม่รู้
แสนเจ็ดสิบ
ตกใจหมดนึกว่าสองแสนโดยก็มีแต่สิมอบให้ทางน้องหมวยเนาะเอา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 มาไว้นี่ก็ได้
<laughs> บ่ยอมวางเลย
มีเรื่องว่างได้นี่
เด้อเงินเหลือเก้าแสนเก้าสิบห้าพันเนาะเพราะว่าเครื่องมันแพงเพราะว่าจำนวนเงินเพิ่นให้มาซื้อน่ะสามล้าน
ใจ โดย
สามล้านหนึ่งแสนให้ทางน้องเมย์ค่าน้ำมันน้ำมันหนึ่งล้านหนึ่งแสนส่วนอันกายนั่นก็เอาไปกินข้าวเปียก
ปลายมันบ่
โดย อ่าสิพากันไปกินข้าวเปียกเนาะก็มีแต่ฝากขอบคุณขอบคุณไปหาเพิ่น
ก็ ลูกก็ขอฝากขอบบุญขอบคุณทางพ่อและแม่หลายเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องเมย์มาเป็นสะพานบุญให้ลูกซื้อเครื่องซื้อหลายสิ่งหลายอย่างก็พ่อแม่ก็เบิดเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อและแม่หลายหลาย ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรง สุขกายสบายใจ ขึ้นเหนือลงใต้ พ่อแม่เดินทางปลอดภัยเด้อ ให้หายพยาธิโรคา ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี มีแต่ความสุขความเจริญ พบพ้อแต่สิ่งดีดีได้บัดนี้โดยสาธุ
โดยอ่ามีแต่ว่าสิพากัน อั่นสิก่อนสิกลับบ้านก็พาทางน้องหมวยไปกินข้าวเปียกก่อนเนาะ
กินอยู่ไสแหน่
อืม ห่าน
กิน
ไปกินอยู่ไส
เอื้อยไผเอื้อยละน้อยบ่
บ่อนนั้นร้านก็กว้างเดะ อันนี้มันร้อนโพด
แม่นแม่นอ่ามีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะเออโดยฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อไปแล้วสบายดี
สบายดี